สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินยามกลางคืนคือเก่าพี่น้อง มาหาไต่เขียดเนาะ ซ่อยเชียร์ซ่อยชมซ่อยเป็นกำลังใจให้แด่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องเขยหล่าเนาะ มื้อนี้มาไต่เขียดผู้เดียวคือเก่านี่ เปิดปุ๊บก็เห็นปั๊บพี่น้องเอ๋ย เปิดมาก็เห็นโลดเนาะ เขียดพี่น้อง เขียด เดือนแจ้งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เดือนอยากแจ้งๆ เนาะ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันว่าเขียดมันสิออกส่ำใด เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว นี่ แต่ว่าโตพอดีงามอยู่ เขียดเฮาก็ได้ นี่ ออกหาอยู่หากินยามกลางคืนพี่น้อง กลางเว็นขุดแล้วมันดินแข็ง กลางคืนคะแนมาเยื้องเข้าในตามันโลด ยังเห็นแล้วก็จับเอาจับเอาเลยนี่ นี่ กลางเว็นผาดมาหาขุดเพื่อสิได้แต่ละโต เลิกก็เลิก กลางคืนนี้ง่ายแน่นะพี่น้อง สองโตกระโดดไปแล้วโตหนึ่ง กระโดดไปหมดสอง บ่เป็นหยัง ไปเรื่อยๆ พี่น้อง อยู่นำกันพี่น้อง นี่ ทีมงานมานำโตหนึ่ง อีจูเนียร์ โอ้ พี่น้อง มันจะอยู่ให้อยู่บ่ <laughs> กระโดดข้ามไปเลย จูเนียร์กระโดดข้ามไปเลยนี่ อยู่คือเก่า เอาไปหมกใส่หัวหอมพี่น้องเอ้ย ใบผักบั่ว แล้วก็เอาไปทอด เฮ็ดกินได้หลายอย่างเนาะ แล้วแต่ผู้ใดมัก ผู้ใดมักทอดก็ได้ ผู้ใดมักแนวใดก็ได้หมดเลย นี่นะพี่น้อง ในตาไผแน่ คือยังแหแท้ เห็นตัวใดก็กระโดด เห็นตัวใดก็กระโดด กระโดดพอกระโดดลงตอเฟืองเนาะ มันก็หายากแหละพี่น้องเอ้ย ไป เลาะไปทางนี้พี่น้อง เยื้องไปตามคันนา คันแถวไฮ่นานี่บ่ทันมันดอก แต่ขนาดคันนายังเห็นแล้วกระโดดนะ เห็นอีกแล้ว สอง โดดไปแล้วหนึ่ง <laughs> โอ้ย พอแต่เห็นแล้วกระโดดโลด ทันโตหนึ่ง โดดไปหนึ่ง ทันหนึ่ง เอ้า ก็ยังดีเด้โตหนึ่งพี่น้อง กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ถือว่าออกอยู่เขียดนี่ แต่อยากแห่แน่มื้อนี้ พู้น โอ้ย เห็นโตใดกระโดด โตใดกระโดด เห็นปุ๊บกระโดดปั๊บ เห็นแล้วพี่น้อง นี่ กระโดดบ่หวิดโตนี้ โอ้พี่น้อง พอมี พอมี พี่ๆ มาโตนี้ก่อน โอ้ย โอ้ เขียดแห่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โดดเป็นโดด โอ้ย โตใหญ่ๆ ผัดโดดไปซ้ำ ที่แท้มีอยู่เขียด แต่อยากแห่ เอาบ่ได้โดดปึ้ง เอาบ่ได้โดดปึ้ง โอ้ย สามสี่โตพี้ เอาเบิ่งมันสิโดดไปหมดหรือบ่ หรือสิได้หมด เดี๋ยวพี่น้อง นี่ หนึ่ง สอง ทันสองพี่น้อง เดี๋ยวมาเห็นสาม ทันสอง ถือว่ายังไคอยู่ ได้หลายกว่าไป ไปหนึ่งเนาะ ไปหนึ่งได้ ไปหนึ่งได้สอง นี่โตหนึ่ง โตหนึ่ง แมงมุมก็หลายตานะพี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่คือกันเนาะ ตาแมงมุมมันสิออกสีไข่ สีใสแฮงนะ ตาแมงมุมนะใส ใสขาว แต่ตาเขียดนะ มันสิออกแดงๆ พี่น้อง แล้วมันก็สิใหญ่แน่เนาะ นี่เห็นอีกแล้ว หมูบแล้ว หมูบแล้ว หมูบแต่แสงตายังบ่หวิดไฟเฮา บ่หวิดไฟเฮาก็เรียบร้อยให้เฮา โอ้ ตาน่ะโตใหญ่ จักโตใหญ่หรือโตน้อย แต่ตาใหญ่ โตตาใหญ่น่ะกระโดดไปละ โอ้ กระโดดลงนี่ซ้ำ โตผู้ว่าตาใหญ่ ทันแต่โตตาบ่ใหญ่ มาสอง เป๊ปซี่ก็มาพี่เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ สองโตพี่น้อง โอ้ เห็นเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ สองโต โอ้ กระโดดไปหมดสอง โอ้ย ดุบดุบ บ่ทันจักโต กระโดดไปพร้อมกันหมดสองเลย แต่บ่อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ยนี่ หลายโตอยู่เขียดนี่ จับหมดคืนนี่ก็บ่หมด เห็นเรื่อยๆ เฮาบ่เงาะ โตใดกระโดดเฮาก็บ่ตามอีก เอาเฉพาะโตบ่กระโดด นี่ โตบ่กระโดดเฮาก็เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องเขยหล่าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แด่เด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นี่ ไปไสอีกแล้ว โอ้ พู้นน่ะ พอแต่เห็นแสงไฟก็ยอกเลย อย่า เอ้า เข้าป่าหญ้าเลย ยังทัน ยังทัน นี่ เข้าไปยังส้นบ่หวิดเฮา หลายผู้หลายคนก็ถามเนาะ เขยหล่าบ่ย่านบ่ไปเยื้องผู้เดียว บ่ได้ย่านพี่น้อง มันบ่ได้เป็นตาย่านเนาะ เย็นอยู่หน่อยนึง แต่ให้ย่านบ่ก็บ่ย่าน พอไปได้มาได้นะพี่น้อง บ่ถึงขั้นว่าย่านแฮงนะ ไปได้มาได้ ก็คิดอยู่หน่อยนึงว่าบ่ย่านก็ได้ แต่ว่าไปได้มาได้ แต่คันว่าให้ลงไปเยื้องอยู่ห้วยนะ โอ้ ไปบ่ได้พี่น้อง <laughs> คันว่าอยู่ห้วยนี่ยอม คันอยู่ห้วยนี่ยอม คันแถวไฮ่นานี่ไคแน่ คันว่าเขยหล่าลงไปไต่เบิ่งให้เบิ่งแน่อยู่กับห้วยปลาแดก โอ้ อันนี้ยอมพี่น้องเอ้ย บ่กล้าไป อันนี้ว่าอยู่แถวท่งนาเนาะ โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง อยู่แถวท่งนานี่บ่เป็นหยัง อีหยังเฮ็ด จนหนังถลอก บ่เอาโตนี้พี่น้อง จักอีหยังเฮ็ดหนังมันถลอก โอ้ เขียด เขียดขาคำ เขียดขาคำ เขียดที่ลายงามที่สุดพี่น้องเอ้ย กระโดดกะไกลที่สุดเด้นี่ เดี๋ยว นี่พี่น้องนี่ สีเหลืองงามเลย สีเหลืองงามเลย เขียดขาคำนี่ ปีแล้วนี่ไปหาเยื้องกับเขา น้องแคท บ่าวไข่ เขาน้องมอด โอ้ย ม่วนขนาดเลยเขียดขาคำ แซ่บอีก เอามาหมก หมกใส่ข้าวเบือ ใส่หอม ปะโธ่ คักคือหยังนี่ แต่ต้องฮ้อนๆแฮงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มันยังออกเนาะ มันยังสิออกหลาย กะซั่นมันกะบ่ทันหลายนี่ คันสิลี้อยู่ฮกๆแล้วกะสิโตใหญ่แน่ เขียดกะได้ คันแปนๆกะบ่อยากใหญ่ปานใด โตใหญ่กะอยากลี้ๆแน่ พู้น แปนๆแน่ กระโดดไปซ้ำ บ่เป็นหยัง กระโดดไปเฮากะบ่เอาเนาะ เพราะว่ามันไปแล้วเด้ หาเอาแต่ที่มันบ่กระโดดไป โดดดงโลด โตใหญ่ๆเลย โดดไปแล้วมันจ้อยแล้วเด้พี่น้องเอ้ย พู้น เข้าไปในป่านี่ กะจ้อยแล้วแหละเนาะ ต้นอันกอข้าวนี่ ตอเฟือง คันกบยังว่ามันโตใหญ่เนาะ มันอาจสิเต้นชวกชวกชวก อันนี้เขียด ลิบช่อยม้อย หมานๆ หมานๆ พี่น้อง เอ้า กระโดดอย่างเดียวแท้เขียดมื้อนี้ โอ้ย เห็นไฟบ่ได้ก็เอายากอีหลี มีแต่กระโดดกับกระโดด ไปหากบมาให้แน่ จูเนียร์ มานำก็ให้มันได้ย้อนแน่ติ กบแน่ติ โตใหญ่ๆ โลด มานำซื่อๆ บ่ได้หยังเลย โอ้ เขียดกระโดดไปก็บ่เห็น โอ้ย ปีนี้บ่ค่อยมีกบพี่น้องเอ้ย ปีแล้วนี่ไปหาเยื้องนะ ป๊าดโธ่ คือว่าได้เทื่อละสี่เทื่อละห้า ปีนี้อึดกบอีหลี มีแต่เขียดอย่างเดียวเลย มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องเขยหล่าพี่น้อง อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้แด่เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ สบายดี